ก็ให้ท่านดูวิวสามร้อยหกสิบองศาบน วัดพระธาตุดอยตุงนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะเห็นทะเลหมอก
ครับสวัสดีครับท่านผู้ติดตามCHANGOK TOUR ONLINE และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ทางหลวงหมายเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็เรากำลังจะเลี้ยวเข้าไปเลขหนึ่งหนึ่งแปดเก้านะครับ เพื่อที่จะเข้าไป อ่า เขาเรียกนะดอยตุงเนาะพระตำหนักดอยตุงนะครับ ไปพระตำหนักดอยตุงเพื่อที่จะพาทุกท่านเลาะเส้น
เดินเข้าไปหาภิกขุผู้พหุสุตตาพหุสูต
อ่า เขาเรียกอะไรนะ เส้นเลาะ เลาะชายแดนเนาะเลาะชายแดนเลาะตะเข็บชายแดนเลยแล้วเราก็จะวันนี้จะขออนุญาตแปลงร่างเป็นมิราจดอยตุงสักครึ่งวันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเลยไปเอ่อ
ไม่สาย
เออเลยไปแม่สายจากจุดนี้นะครับ ทางหลวงหมายเลขหนึ่งไปเส้นหนึ่งหนึ่งแปดเก้าเนี่ยจะใช้ระยะทางโดยประมาณยี่สิบสองกิโลตีซะยี่สิบห้าเนาะ อ่าเราจะไปพระตำหนักดอยตุงนะครับ ไม่ไม่ใช่พระตำหนักดอยตุงดิเขาเรียกไงนะพระธาตุดอยตุงอ่าพระธาตุดอยตุงประมาณยี่สิบห้ากิโลนะครับถ้าเกิดไปอ่าสวนอุทยานก็ตีสักประมาณยี่สิบสองกิโลจากปากทางไปถนนค่อนข้างดีนะครับจะไปชันเฉพาะจุดที่จะขึ้นดอยตุง โอเค เดี๋ยวยังไงก็จะตัดภาพให้ชม เป็นระยะนะครับกับวิวที่สวยงามที่เลือกขึ้นมาช่วงนี้เพราะว่า ฝนตกมาสามวันติดละแล้วก็อากาศค่อนข้างดีแล้วก็มีหมอกอาจจะมีหมอกให้เห็นเนาะ เราก็เลยจะขึ้นพาทุกท่านขึ้นไปดูเนี่ยจากจุดที่ผมพูดเนี่ยไปพระตำหนักดอยตุงเนี่ยยี่สิบห้ากิโล นะครับ
เจ็ด
โอ โอเคช่วงนี้แถบนี้ก็จะมีรีสอร์ทรีสอร์ทให้พักเยอะแยะครับสำหรับคนกลุ่มกลุ่มที่ชอบความเหงานะ <laughs> ความเหงา ถ้าเกิดว่าอยากคึกคักหน่อยก็เข้าไปอีกสักหน่อยวิ่งไปอีกตรงไปอีกสักเล็กน้อยนะครับไม่เกินยี่สิบกิโลก็จะเป็น แม่สายแล้วนะถ้าเป็นผมจะไปพักแม่สายดีกว่าหาของกิน ง่ายอะไรเยอะแยะนะ โอเคติดตามกันเลย มิราจดอยตุง
สายเก่าสายใหม่
อ่ามันจะมีสายเก่าสายใหม่นะเราจะเลือกไปสายไหนดีสายใหม่ละกัน
สายใหม่นี่แหละ
อ่าถ้าสายเก่าเราก็จะวิ่งขวานะครับมันก็จะแคบแต่มันก็ขับสนุกนะ
มันจะแคบหน่อย อืม
สายเก่าเราก็จะไปสายใหม่ก่อน
สายเก่าจะชันนิดนึงอ๋อ
อ่า เดี๋ยวมันก็จะไปจรดกัน
อ่าว่าตำหนักในสิบสองกิโล จากปากทางเข้าไปประมาณสิบเจ็ดกิโล
มิราจส บายๆครับ แรงม้า แปดสิบเจ็ด แรงม้าก็เทียบเท่ากับ Isuzu เอส แอล เมื่อก่อนนะ
อืม
เก้าสิบ แรงม้า ขับสบายๆก็อาจจะได้เห็นหมอกเห็นอากาศเย็นแน่นอนถ้าฝนตกนะครับ ดอยตุงก็เป็นพื้นที่สูงเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านเอามิราจขึ้นเนาะถ้ามาสายใหม่เนี่ยเกียร์สามเนี่ยขึ้นสบายๆเลยนะครับ แต่ถ้าท่านไปสายเก่าเนี่ยอาจจะมีเกียร์หนึ่งแล้วเป็นเกียร์สองเพราะว่ามันก็จะสั้นตัด ก็ขับคนสนุกคนละแบบนะครับ เพราะว่าถ้าสายใหม่เนี่ยถนนมันจะสวย ก็แล้วแต่ท่านเลือก <coughs> อันนี้ผมก็ใช้ เกียร์สิบเอ้ยเกียร์สิบเกียร์สามนะครับ อยู่ที่ สองพัน รอบตลอดเวลาจี้ตูดแอคคอร์ดคันหน้าได้แบบ <coughs> ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เหลือเลยสำหรับ เก้าสิบ แรงม้าแล้วก็ <coughs> ไม่ใช่ เก้าสิบ แรงม้า แปดสิบเจ็ด แรงม้า ตีสัก เก้าสิบ แล้วกันเนาะ กับเครื่อง สามสูบสบายๆครับ เพราะว่า กำลังเขาเขาค่อนข้างดี นะครับ ก็สบายมาก <coughs> รู้รถรู้คนครับ อ่า ไปดูวิวข้างหน้ากันต่อเลย คันนี้ก็หนีเราไม่ได้เลยขับเข้าไปมันจะมันจะชันไม่ถึง สี่สิบห้า องศานะครับ ตีสักประมาณ สัก ยี่สิบห้า องศาถึง สามสิบ องศาเท่านั้นเองครับ ไหลเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เลยขับสบาย ถ้าไหลแบบนี้มิราจชอบครับ จะชันไปนิดไม่ถึง สี่สิบห้า ไม่น่ากลัว แต่ถ้ามาเส้นเก่าก็จะมีให้เห็นถึง หกสิบ องศา แต่มันก็จะตัดตัดสั้นๆครับ ก็แล้วแต่ที่ชอบ ขับแบบไหน ยังไม่ได้เปลี่ยนเกียร์ก็จะอยู่ที่เกียร์สามตลอด อ่า สายใหม่สายเก่าก็จะมาจรดกันอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ไป
อันนี้ขึ้นสายเก่าอีกเส้นหนึ่งถ้าไปทางซ้าย
อ่า จะตรงนี้ช่วงนี้เจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ขึ้น
ต้องไปทางสายใหม่
ไปไปสายใหม่หมดเลย สายเก่านี้สนุกครับ จะขึ้นตรงนี้นะ ชอบ
ถ้าสายเก่ามันจะไปโผล่หลังตำหนัก สายเก่าไปโผล่หลังตำหนัก ถ้าสายใหม่นี่โผล่หน้าตำหนัก
ไป เราจะเสียจังหวะแล้วผมขออนุญาตเสียมารยาท ขออนุญาตแซงเส้นทึบนะครับ เพราะว่าเขาขึ้นไม่ไหวแล้วก็จะทำให้เราเสียจังหวะ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้บางครั้งก็ต้องเลือกแซงนะครับ ก็อยู่ที่วิจารณญาณคืออยู่ที่ท่านอยู่ที่รถเนาะ มิราจแซงส สบายครับ ถ้ารู้จังหวะเขา เพราะว่าดูเหมือนเขารถดูมันรถ อะไรอะ แอคคอร์ดเหมือนกันอะแต่ว่ามันแอคคอร์ดค่อนข้างเก่า แล้วก็ดูมันขึ้นมาไม่ค่อยไหว แล้วก็เหมือนจะหิ้วถังแก๊สด้วยหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่า จริงๆดมแก๊สเนี่ยทำให้รถแรงขึ้นนะแต่ว่ามันหนัก อ่า มันไม่ได้เข้าโค้ง smooth แบบรถรุ่นใหม่ๆ รุ่นหลังๆเนาะ ช่วงล่างของมิราจนี่อย่างเทพนะผม โอ้โห ผมอิจฉาเลยนะครับ ปาเจโร่ทำไม่ได้เลยนะ ตัวนี้มันเข้าโค้งแบบกริบเลย ถ้ายิ่งเราเปลี่ยนแม็กใหญ่ขึ้นนะครับ เปลี่ยนหน้ายางให้มันเป็นใหญ่เป็นขอบ สิบห้า ขึ้นเนี่ย โอ้โห ท่านจะหลงรักมันเลยล่ะ แล้วก็ ยางด้านหลังท่านก็ใส่บูทยูรีเทนซะ เพื่อไม่ให้มันติดซุ้มล้อนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาแวะดูแป๊บนึง ปกติมาก็ไม่เคยดูสักทีอะ <laughs> ก็จะพาดูวิวสวยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านของฝากนะครับ อ่า เดี๋ยวพาไป เดี๋ยวจะให้พรีเซนเตอร์สาว ชมครับ ตอนนี้เราก็อยู่กมที่ สิบสอง เราพาทุกท่านมาชมวิวเป็นจุดชมวิวนะครับ ส่วนใหญ่จุดตรงนี้เขาจะเป็น อ่า จะแวะกันขาลงเนาะ แต่พอดีว่าตอนขาลงผมจะไม่ได้ลงทางนี้แล้ว จะเลือกลง อ่า อีกเส้นทางหนึ่งก็คือผมจะไป อ่า ตะ อ่า เส้นที่ติดชายแดนเลยนะครับ แล้วก็พาทุกท่านไปเที่ยวแม่สาย แล้วก็ ช้อปปิ้งแม่สายเล็กน้อยเป็นของฝากช่วงสงกรานต์นะครับ จุดชมวิวนี้ก็จะเห็นวิวด้านล่างนะครับ ของอำเภอแม่จันแล้วก็ของอำเภอแม่สายบางส่วน วันนี้ก็จะมีหมอกละ แล้วก็อากาศจะค่อนข้างเย็นนะครับ ถ้าจุดที่ผมยืนนะตอนนี้ก็คือของวันที่ สิบห้า เมษายน ตรงนี้ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบ องศานะครับ อ่า เอาให้ทุกท่านดูนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารตามสั่ง เด็กน้อยก็ กำลังรีวิวอยู่ ไม่รู้รีวิวอะไรของเขานะครับ แต่มุมกล้องเขาก็ใช้ได้เหมือนกัน กำลังฝึก พามาดูกันวิวสวยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้าน ฝากของฝากเนาะ จากดอยตุง แล้วก็ มีกาแฟสด นะครับ เส้นนี้มาได้ทั้งหมดนะครับ ดอยตุง แม่สายเมียนมา เพราะมันจะมีเส้น ติดตะเข็บชายแดน เดี๋ยวจะพาไปดู วันนี้เราจะ เอามิราจไปลุยเส้นตะเข็บชายแดนนะครับ วิวค่อนข้างสวยแล้วก็มีหมอก นะ อากาศเย็น เป็นข้อดีของฝนตก ช่วงเมษาเมษา เพราะว่าทุกท่านก็จะได้เจออากาศเย็นๆด้วย นี่ครับ
ก็จะมีกาแฟชะมด มีร้านอาหาร ถ้าจะมานั่งจิบกาแฟ นั่งจิบกาแฟชมวิว ของอำเภอแม่จันนะ แม่จันจะอยู่แบบลิบๆทางนู้นนะครับ แทบจะไม่เห็น อ่า ส่วนใหญ่แถบนี้จะเป็นของอำเภอแม่สายละ เดินเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีให้ท่าน ชิมชาของดอยตุงนะครับ จะมีนักท่องเที่ยวแวะชิม เป็นจุดชมวิว กม สิบสอง เป็นของฝากนะ ก็ เชิญชวนทุกท่าน มาแวะดูแวะชมได้นะครับ โดยเฉพาะช่วงอากาศหนาวๆแบบนี้ ค่าห้องน้ำที่นี่ก็ห้าบาทเตรียมไว้ด้วยนะ เพื่อความสะอาด โอเค พาเดินดู เพื่อมีอะไร โดนตาท่านผู้ชม อากาศเย็นครับ ฝนตกมา สามสี่ วันที่นี่ก็จะหนาวขึ้นมาเลย ก็น่าจะ ยี่สิบ องศา อืม อาจจะมีนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสงกรานต์ก็ดีนะครับ ได้ทั้งอากาศร้อนเล่นน้ำแล้วก็ได้ รับอากาศหนาวกันไปด้วย จุดชมวิว กมที่สิบสอง ด้านบนนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน ของชาวบ้าน อ่า โอเค เดินทางต่อกันเลย ตอนนี้ผมจะไม่ได้แวะ อ่า พระตำหนักดอยตุงนะครับ อาจจะมีเพื่อนๆนักท่องเที่ยว อ่า รู้จักกันบ่อยแล้วก็จะไป จะไปแวะพระธาตุดอยตุงนะครับ แล้วก็ <coughs> ไปชมดอยช้างมูบนะครับ แล้วก็ออกไปแม่สายเนาะ โอเค สวัสดีครับท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้จุดที่ผมมายืนอยู่นี้ก็คือ อ่า จุดชมวิว กมที่สิบสอง นะครับ ดอยช้างมูบ เส้น อ่า ทางหลวงตัดทางหลวงหมายเลขหนึ่ง แล้วก็เส้นหนึ่งหนึ่งแปดเก้า ทั้งที่จะขึ้นไป อ่า พระตำหนักดอยตุง พระธาตุดอยตุง แล้วก็เส้นนี้สามารถที่จะทะลุออกไป อ่า ติดขอบชายแดนนะครับ ประเทศพม่า แล้วก็ไปถึงแม่สายได้เลยนะครับ ก็ อ่า พาทุกท่านมาจุดชมวิว เป็นจุดชมวิว อ่า จุดหนึ่งที่ท่านไม่ควรพลาดเลยทีเดียว เพราะว่าจะได้ อ่า ชมบรรยากาศด้านล่างนะครับ ค่อนข้างสวย ถ้าท่านมาช่วงกลางวัน เอ่อ ช่วง ช่วง กลางวันท่านก็จะได้เห็นหมอกทะเลหมอกด้านล่างนะครับถ้ามาช่วงฤดูหนาวช่วงนี้ก็จะเห็นเพราะว่าอากาศเย็นเพราะฝนตกมาติดต่อกันหลายวันนะครับช่วงเมษาปีหกสิบของจังหวัดเชียงรายนี้ก็ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนแล้วก็ ถ้าท่านมาช่วงกลางคืนนะครับท่านก็จะได้เห็นดาวบนดินเนาะไฟวิบวับวิบวับอยู่ด้านล่างซึ่งเป็นจุดที่สวยงามแล้วก็ถนนขึ้นมาก็ไม่ได้ชันอะไรท่านก็ขึ้นมาเส้นใหม่เนาะ โอเคเราไปเดินทางกันต่อจุดหมายต่อไปก็คือพระตำหนักนะครับไม่ใช่พระตำหนักพระธาตุดอยตุงแล้วก็ดอยช้างมูบเนาะเพราะว่าพระตำหนักจะไม่ได้เข้าเพราะว่าทุกท่านก็คงจะเคยเห็นกันบ่อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีการเปิดคลิปเดินขึ้นไป ในเดินลวดสลิงซึ่ง ติดตามกันต่อไปเนาะช่วงนี้ทางCHANGOK TOUR ONLINE ก็มาเฉพาะ ผมกับแฟนแล้วก็ไอ้สองตัวแสบนะครับส่วนตายายไม่ได้มาด้วยเพราะว่ายังติดกิจกรรมประเพณีอยู่เนาะช่วงสงกรานต์โอเคขอบคุณที่ติดตามเราเดินทาง